คุณหมอจะรำลึกถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาที่ให้ความรู้ เพื่อปกปักปกป้อง คุ้มครอง รักษา
เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากว่าบิดามารดาครูบาอาจารย์
เอาละครับคุณผู้ชมแล้วตอนนี้จิมก็มาอยู่กับอีกหนึ่งท่านที่แบบว่าเรียกได้ว่ามีบทบาทสำคัญมากกับที่บึงบรเพชรแห่งนี้ เมื่อสักครู่เราได้ดูแบบการจระเข้แบบว่าตื่นเต้นไปแล้วใช่ไหมวันนี้จิมขออนุญาตเนี่ยแนะนำพี่สมเกียรติสวัสดีครั
ครับ สวัสดีครับ
บ
ผมสมเกียรติสืบศิลป์ครับ
อ๋อพี่สมเกียรติหน้าตาดีมากวันนี้แต่งตัวมาพร้อมเลย จะถามว่าพี่สมเกียรติทำอะไรบ้างอยู่ที่นี่
ก็ปัจจุบันก็เป็นเจ้าหน้าที่
อืม ครับ
นะครับ เป็นผู้บรรยาย เพราะถ้าไม่มีผู้บรรยายเนี่ยพูดถึงการไม่มีที่ผู้บรรยายเนี่ยมันก็ไม่สนุก
ครับ ไม่สนุกใช่
นะครับแสดงกันเงียบๆ โดยไม่มีอะไรที่มันตื่นเต้นไม่มีซาว มันก็งั้นๆ
<laughs> อ่า ถูกต้อง
นะครับ
ซึ่งปกติเอาจริงๆจิมไม่เคยรู้เลยนะว่าการพากย์จระเข้เนี่ยมันมีอยู่จริง ก่อนหน้านี้คือเห็นแต่การพากย์เรือพากย์การแข่งขันวันนี้มาเห็นก็คือพี่สมเกียรติมีการแบบว่าพากย์จระเข้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ครับ การพากย์จระเข้เนี่ยมันก็ไม่แตกต่างกับในการพากย์เรือ
อืม อ๋อ
เราต้องดูว่านักแสดงของเราเนี่ย
ครับ
เขาทำเล่นกับตัวไหน
อืม
ไหวพริบเราไหวพริบปฏิภาณของเราเนี่ยต้องใช้คำว่าไหวพริบปฏิภาณเนี่ยต้องทันนักแสดง
ครับ ต้องทันนักแสดงอ่า
นะครับ ต้องทันนักแสดงเขาจะเล่นฉากไหนเนี่ย อย่างฉากของน้องน้ำหวานเนี่ยเรารู้แล้วดุดกระชากลากหางดึงกระชากลากหางเรารู้แล้วเราจะเล่นกับน้องน้ำหวาน
ครับ โอ้
เราก็ดูสัญลักษณ์ว่าจระเข้เนี่ยเราจำได้ว่าน้องน้ำหวานเนี่ยชอบอยู่ในน้ำและจะมีสัญลักษณ์ของเขา
อืม ครับ เมื่อกี้ที่ดูจระเข้โชว์จระเข้มีการเล่นมุกกับนักแสดงโชว์จระเข้พี่สมเกียรติ
ครับ ก็คือสร้างความสนุกสนานให้กับคนดู
อุ้ยมีการเตรียมการกันมาก่อนไหมพี่
ครับ ถ้าถามว่าเตรียมการหน่อยนี่คือเราซ้
อืม อ่ามีการซ้อมด้วย
อมกันว่า ดึงมุกนี้มาดึงอันนั้นเหมือนเขาเล่นตลกกันนะ
อ่า
เหมือนเขาเล่นตลกก็จะมีตัวปูคอยชงคอยอะไรอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า อ่า
ถ้าเรารู้ว่าสัญลักษณ์ตรงนี้เขาจะเล่นตัวนี้
ค่ะ
เราก็โยนและชงไปให้เขาเลย
เออเพราะว่าจิมมองว่าเห็นว่าแบบก่อนหน้านี้ก็มีการเหมือนแบบรู้แล้วว่าคิวเขาจะต้องเอาหัวเข้าไปรู้แล้วว่ามือจะต้องแบบเอาเข้าไปแสดงว่าต้องมีการวางแผนว่าลำดับการแสดงเป็นยังไง
เดี๋ยว ใช่ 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 ใช่ลำดับการแสดงเป็นขั้นตอน
เออ
ครับเป็นตัวนี้แสดงกี่ฉากตัวนี้แสดงกี่ฉาก
อ่า ค่ะ
แต่ถามว่านักแสดงเราเนี่ยถามว่าเล่นได้ทุกตัวเล่นได้ทุกตัวนะครับไม่ใช่เฉพาะเจาะจงว่าจะเล่นตัวนี้เล่นได้ทุกตัว
อืม เล่นได้ทุกตัว
นะครับเล่นได้ทุกตัว
อ่า
ตัวไหนที่ชำนาญมากหน่อยเขาก็จะเล่นตัวนั้น
อ่า
ตัวไหนที่สร้างความหวาดเสียวสร้างอันตรายเราก็คอยมาฝึกกันทีหลัง
อืม
ฝึกให้ชำนาญก่อน
ครับ
หอมแก้มเลยครับคุณหมอ ไม่ได้จระเข้ไม่ใช่สาวๆ จระเข้ไม่ใช่สาวๆครับคุณหมอครับคุณหมอ จับตาดูให้ดีครับในฉากนี้คุณหมอเอามือใส่ปากจระเข้พอดี